โอเค อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับ ตอนนี้เจอกับ เราอยู่กับเวนอมเดกเนียนะลูกรักผมอยู่แล้วหมอสมบัติมาเป็น เพิ่มเงิน300ต้นเกมนะครับ เราก็ ซื้อดาบนะครับ ตอนนี้มีคริด้วยเราจะเล่นดาบครินะครับ ตัวนี้สายคริเก่งมากนะครับ ดาบคริดาบคริ อาจจะโฟกัสไปที่สายดาบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแวะสายครินะ เอาผมสายคริก่อนแล้วกันเอามา antidote พิษนะจำเป็นเจาะเกาะมา ดูไม่ทันด้วยซ้ำว่าซื้ออะไรไปนะ เวลามันบีบนะครับ เป็นตัวต้นเกมทั้งคู่นะ เราหรือ Divine Warrior ก็เก่งทั้งคู่นะครับ แต่เขาไม่ซื้อของนะจริงๆเราควรชนะนะครับ ดาบคริดาบคริ เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่คริเป็นหลักแล้วก็ดาบเป็นรองนะ โอเคเนาะ ตามนี้ เป็นลูกรักสายคริสายคริเก่งกว่าสายดาบอีกนะครับ ผมจะไม่ซื้อ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ ulti นะครับ จากคลิปที่แล้วที่คลิปที่เราได้ดูกัน คลิปมาก่อนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ไม่ดูคลิปที่แล้วนะ ก็ ถ้าเราออก ulti มันจะทำให้ตีช้าลงนะตอนนี้เป็น damage ส่วนมากมาจากการโจมตีปกตินะครับ ยิ่งเรื่องศัตรูน้อยก็จะยิ่งตีไวนะครับ ยิ่งแล้วก็ ป้าคนนี้เขาแพ้ทางเราสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเลือดเขาจะน้อยลง เพราะจากการขโมยเลือดเรา คือเขาขโมยเลือดเราไปปุ๊บ แล้วก็เลือดเขาก็จะ ถือว่าน้อยลงนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แพ้ทางสุดๆเลยนะครับ เจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรานะคนนี้ ถือว่าหนักหน่วงนะครับ แพ้ทางเต็มตัว ปลายครินะครับ สายครินำนะ แล้วก็จะพยายามไม่ซื้อ ultimate นะ เนี่ยคริ ultimate ก็ไม่เอานะครับ แล้วก็เจอดาบโอเค เดี๋ยวเราจะแวะซื้อคริต่อ ก็ประมาณนี้ ดาบคริดาบคริ ที่เราต้องกังวลมีเจาะนี่ครับ มีโล่นี่นะ แล้วก็ กันพิษนะ ก็คือเราต้องซื้อ แก้ทางสายโล่ เพราะว่าเราเน้นโจมตีปกตินะแล้วก็ซื้อการสายพิษนะครับ ที่เราสู้ได้หมดนะ สปิริตเราพอสู้ได้นะครับ แต่จะต้องซื้อติดไว้สักหน่อยนะ แต่ว่ากว่ามันจะเก่งก็คือท้ายเกมนะ ซึ่งเรา ท้ายเกมเราไม่สู้นะครับ <laughs> ท้ายเกมเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เอา cri ไปก่อนผมอยากขึ้น1ดาวไวๆนะเดี๋ยวขึ้น1ดาวปุ๊บ cri จะเพิ่ม cri แรงขึ้นแล้วก็อัตรา cri เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ซื้อ antidote นะครับ อันนี้ยังไม่น่าสนใจนะถ้ากด refresh ไปเนี่ยมันจะ เงินต่ำกว่า100เราจะไม่ดอกเบี้ยนะผมจะเก็บเงิน100ไว้เพื่อเป็นดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากเก่งไวๆเลยเราก็ซื้อ HP boost ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเก่งเลยซื้อปั๊บเป็น 1,500 นะ เกมนี้ต้นเกมเลือดต่างกัน100มีผลมากนะครับ แต่ช่วงท้ายเกมจะไม่ส่งผลแล้วแต่ว่ามันจะ เห็นผลช่วงต้นเกมนะ เมื่อกี้ค้างหรือเปล่า มันดีแค่ต้นเกมนะท้ายเกมไม่ต้องไปซื้อเยอะนะถ้าจะซื้อก็คือต้องซื้อให้5ดาวไปเลยนะถึงจะมีประสิทธิภาพนะ เราชนะรัวๆอยู่แล้วเราซื้อ Root Chest ได้นะครับ เขามี DY Warrior เราจะสามารถปล้นเงินจากเขาได้เยอะนะถ้าเราชนะเขา ดาบครินะครับได้2สายเลยแล้วก็พยายามไม่ซื้ออันนี้นะ แล้วก็ เพิ่ม Attack ตอนที่ Fully ส่วนมากเราจะจบก่อนที่เราจะ Fully นะจริงๆเพิ่ม HP Frenzy ดีกว่าในช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ต้นเกมอ่ะตัว Fully Attack ดีกว่านะครับ แล้วก็คริ ถ้าเจอคริเพียวหยิบคริเพียวก่อนนะครับ ตอนนี้ผม ลูกรักสายคริเป็นสายที่เก่งที่สุดของตัวละครนี้นะ แล้วก็ถ้าตาที่ไม่มีฟรีก็คือการันตีที่1นะน่าจะที่1แน่นอน ถ้าไม่เจอคนที่มันดวงดีแบบแปลกประหลาดเว่อร์ๆวังๆนะ คือ skill Mystic ของสายคริมันจะลดเลือดไปเลยต้นเกมใช่ไหมแล้วก็ตัว talent ของตัวนี้มันจะได้ทำงานได้ตีไวเลยนะก็คือตีไวตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยนะ เอา เริ่มเป็นปัญหาแล้วเราต้องซื้อ กัน ultimate ไว้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวถ้าแวะเจอก็ถ้าเจอเกิดก็ซื้อนะครับ อันนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะครับเริ่มขัดการ snowball ของเรา แต่ก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ สบายสบาย เพิ่ม cri ต้นเกม5วิผมบอกเลยตัวเนี้ยมันจบก่อน5วิด้วยซ้ำในช่วงท้ายเกมนะมันตีไวๆแบบ นั่นแหละตัว War Time Rampage ยังไม่ทันได้ใช้เลย <laughs> ยังไม่ทันได้หมดเลยผมว่า มันก็จบเกมแล้วนะครับตีไวมาก ก็คือถ้าหยิบตัวนี้แนะนำว่าให้หยิบตาที่ไม่มี freeze นะครับ แต่ถ้ามี freeze ก็พอเล่นได้ต้องซื้อ freeze antidote มาเยอะๆนะครับ ที่เหลือเล่นได้หมดนะ ตอนนี้ไม่กลัวอะไร กลัว หยิบได้หมดนะครับ ก็จะมีตาที่เขาเล่น combo shield wound เนี่ยนะครับ ตานั้น ก็เล่นยากหน่อยแต่ไม่ตาเล่นตาสบายๆอย่างนี้ดีกว่านะ มันจะเป็นตัวถึกทุกตัวเลยส่วนมาก เพิ่มจำ damage โจมตีปกตินะ Attack Boost ของดี เอา cri มา แล้วก็ คือปกติผมจะซื้อ Wartime Rampage นะครับ เพราะว่า เพิ่ม cri แล้วก็จะติด cri ได้บ่อยขึ้นใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเรา cri เยอะพอแล้วเราจะซื้อ HP cri นะครับ ตัว HP cri มันทำให้เราตีแรงขึ้น จากการที่ลด Max HP ฝ่ายตรงข้ามนะ ซึ่งมันจะเห็นผลมากในช่วงท้ายเกมนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกลางเกมมันก็ตัดสินใจยากว่าเราจะซื้อ อันไหนดีนะ ผมขอดูก่อนว่าผมคลิเยอะหรือเปล่า เราตีไป23ทีแล้วคลิ6ทีนะผมว่าผมจะเพิ่มคลิอีกหน่อยหนึ่ง ตีไป34ทีคลิ10ทีเดี๋ยวผมจะ เพิ่มคลิอีกดีกว่า อยากให้มันคลิเถื่อนกว่านี้ แล้วก็ไม่ยุ่งกับสาย HP นะ เอ้ยไม่ใช่สาย HP สาย Ultimate โอเค สาย Base Attack เราได้ ขึ้น1ดาวเราได้ ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 25% นะ ก็จะเก่งขึ้นอีกนิดหน่อย แต่สายคลีมันจะ ตัวโบนัสจากดาวมันเก่งกว่านะ เพราะว่ามันได้ทั้ง damage <coughs> cri damage แล้วก็อัตรา cri เพิ่มขึ้นมานะครับ ดูซิว่า cri เราดีขึ้นไหม เรา cri ถี่ขึ้นหรือเปล่า ก็ยังไม่เท่าไหร่นะในมุมมองผม เดี๋ยวอาจจะต้อง ขึ้น3ดาวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่มันสู้ได้หมดมันตบได้หมดนะตัว อะไรก็ตบได้หมดนะไอ ผม ซื้อฟิต antidote แล้วก็เดี๋ยวเราแวะ อยากได้แก้ ultimate แต่ว่าไม่มาเลยนะ <laughs> skill สาย ultimate ที่ทำให้ ออก ulti ช้าลงอันนี้ครับอันนี้ Energy Cost นะครับ ไม่มาเลย คือมันจะมี combo อยู่ว่า ulti รัวๆแล้วก็ stun รัวๆของสาย ultimate แต่ว่าตัวเนี้ยถ้ามันตีไวพอมันสามารถชนะ combo stun นั้นได้นะครับ แบบว่า แหกกฎเกณฑ์ไปเลยนะครับ คือถ้าเราเล่นสาย cri pure อ่ะแล้วเราไม่เล่นสาย base attack เลยอ่ะ damage มันจะขาดนะ ตีไว damage เบา สู้มันจะไม่เข้าโล่นะ ถ้าตานี้ไม่มีโล่อ่ะก็เล่นสาย cri pure ได้ ผมจะเพิ่มเงินอีกผมต้องการ รวยเดี๋ยวนี้ ต้องการรวยเดี๋ยวนี้เลย สาย rage ผม ควรซื้อติดไว้หน่อยเนาะแต่ว่ายังก่อน อย่างก้อน ผมจะซื้อ ขวานไม่ใช่เพราะว่ามันดีนะแต่เพราะว่าต้องการให้ดาวสายดาบมันขึ้นไวๆนะ เราไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ใช้ไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าผมซื้อเพราะว่า อยากได้ดาวขึ้นเร็วๆนะ นี่สามอย่างนี้อันไหนดีสุดให้ทายอันนี้ War Time Frenzy ดีสุดนะครับ ซื้อการสปิริตติดไว้หน่อย เพิ่มคริเรียบร้อยขึ้น3ดาวนะครับเราเป็นปีศาจร้ายแล้ว3ดาวเราจะได้ โอ้ยเดี๋ยว ได้ cri damage เพิ่มขึ้น60แล้วก็ได้ cri เพิ่มขึ้นอีก9หน่วยนะครับ ถ้าขึ้น4ดาวจะเป็น18หน่วยอันนั้นขึ้น4ดาวก็น่าสนใจนะ damage เราปีศาจร้ายมาก damage หลักมาจากพิษนะครับงงนะว่าพิษมายังไง เพิ่ม damage โจมตีปกติก่อนนะครับสำคัญสุดนะเป็น รากเหง้าของสายเรานะ อาจจะงงว่าทำไมติดพิษเยอะทั้งที่เราไม่ได้มีพิษนะเพราะว่าอันนี้นะครับ Poison cri เลย ติด cri ทีนึงได้35นะ แล้วตัวนี้มันตีรัวๆ cri รัวๆนะดังนั้นแบบว่า ถ้าเราหวังพึ่งจาก Poison Attack เนี่ยมันมีโอกาสแค่ 30% ที่มันจะเพิ่ม ที่มันจะติดพิษนะอันนี้คือแบบ cri ปุ๊บติดปั๊บนะครับแล้วเรา cri เยอะมากๆนะ สาย cri มันก็เลยเก่งกว่านะ แล้วก็ถ้าตอนนี้มี heal อ่ะตัว cri heal จะแบกมากๆเลยนะ เสียดายที่ตอนนี้ไม่มีฮิลนะ ปลาแตกไปแล้วนะเรียบร้อยนะตอนนี้มันไม่มีฮิวอ่ะตัว ulti มัน <coughs> ยืนยากหน่อย ไป ซื้อตีไวนะครับตีไว3ดาวแล้วเราตีไวแบบปีศาจร้ายนะ เพิ่ม damage โจมตีปกติก่อน หยิบดาบเจอดาบหยิบดาบนะครับถ้าผมหยิบไวไปก็ขอโทษด้วยนะมันชินนะมันเล่นบ่อยนะ แล้วก็ Poison Damage เนี่ยดีนะทำให้ damage เราเยอะขึ้นนะครับ เป็น damage เสริมละกัน มันจะดีถ้าตานี้ไม่มีโล่ตานี้มีโล่อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะครับ ถ้าเราเสียเปรียบผมจะไม่ซื้อนะ เราจะไปโฟกัสอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็แวะซื้อได้ถ้าเรายัง เนี่ยถ้าเราชนะเขาผมจะซื้อนะครับ ซื้อ ผมรู้สึกว่าคนที่เก่งที่สุดในช่วงนี้น่าจะเป็นคนนี้แหละอ๋อเขาเล่นผิดสายเนี่ย อ๋อเพราะว่าตัวเข็มทิศนะ ทำให้เขาจำเป็นต้องไปสาย HP ก็เดี๋ยวซื้อเลยแล้วกัน ผมแพ้ตัวที่มันจบเกมไวๆนะ ไป นี่มาแล้ว Energy Cost กว่าจะมา ไปโฟกัสที่สายคริก่อนนะตามที่เราคุยกัน แล้วก็เดี๋ยว refresh ตัว P Pattern Poison ดีมากเลยนะแบบว่าเริ่มเกมมาแล้วแปะพิษเลย คำถามก็คือเราจะใช้ stack พิษไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราจบเกมไวเกินไปนะ ผมอาจจะข้ามได้ อันนี้ข้ามได้นะครับ แต่ขอคิดดูก่อน ขอดู สภาพ ตอนสู้จริงก่อนนะว่าเราเก่งแค่ไหน ตัวนี้เป็นสายเฟส โล่แล้วดูซิว่า damage พิษเราทำกับโล่เขาเข้าไหม ไม่มีประโยชน์เลยนะ damage พิษมี 427 นะครับ ไม่มีประโยชน์กับเราเลยนะในสายโล่ที่มันถึกๆเนี่ย งั้นผมจะข้ามสายพิษไปนะครับ ไม่ได้ใช้นะ เราจะซื้อในกรณีที่มันใกล้จะ2ดาวแล้วนะ แต่ว่ายังห่างไกลงั้นผมข้ามแล้วกัน แล้วก็ damage จาก skill rare สายพิษเมื่อกี้ก็ไม่คุ้มนะ Poison Antidote เอา cri มาโจมตีปกติอ้าวผมต้องหยิบ cri นะเมื่อกี้ผมหยิบผิด มือไวไปหน่อย ผม refresh รอเลยแล้วกัน3อันนี้ ดีทุกอันนะครับ มันจะมี เนี่ยเพิ่ม base cri ดีมาก อันนี้ cri แล้วลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ดีมาก อันนี้พอมันขึ้น5ดาวแล้วมันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดก็ดีมากตอนนั้นทุกอันดีหมดนะครับ ตัดสินใจยากมากๆ choice นี้ <coughs> เสียงหาย เมื่อกี้จะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งลืมละ โอ้ ตบได้หมดเลยนะครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะซื้อ skill crit boost ละกันผมอยากได้ crit เยอะๆ <laughs> ไม่ยุ่งกับสาย Energy นะครับ ดาบ crit อันนี้ห้ามซื้อนะ เดี๋ยวเราเสือ2อันนี้เอาอันนี้ละกันเพิ่มเลือดด้วย สายสปิริตไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ โอ้แตกออกมา เดี๋ยว Energy Cost ผมคิดว่าจำเป็นแล้วช่วงท้ายเกมสาย Energy มันเก่งมากนะครับ สาย Energy ที่น่ากลัวตอนนี้มีใครบ้างเอาแตกไปแล้ว นี่เราจะแพ้คนนี้นะครับ ป้าพิษนี้เพราะว่าพิษมันจะระเบิดใส่เราแตกตายก่อนนะครับ ที่เราตีไวเนี่ย Poison Code มันก็ใช้คุ้มนะ แต่ว่าพอเราได้ใส่ครีปุ๊บอะ เราไม่ได้ตีไวขนาดนั้น เราตีแรงซะด้วย เราก็เลยพอสู้กับสายพิษได้นะ เป็นข้อดีของสายคริที่ทำให้เก่งกว่าสายดาบ แต่อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มันเล่นสายคริเพียวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีโล่ พอแล้วไหมอ่ะ มันเยอะจังอ่ะ มาเยอะจัง ติด antidote มานะครับ อันนี้ไม่ซื้อแล้วนะไร้ประโยชน์นะครับ เราลองแล้ว แต่ว่าถ้าซื้อปุ๊บมันจะขึ้น2ดาว ผมอยากได้อ่ะ ผมซื้อเลยแล้วกันเพราะผมอยากได้เวลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะทำให้เราเสียเวลานะ มัน3ดาวแล้วมันเก่งขึ้นเยอะ แต่ว่ามัน ค่อนข้างเสียเวลานะถ้าผมลองดู ก็คือถ้ามันขึ้น3ดาวปุ๊บ damage จะเพิ่มขึ้นไป2เท่าใช่ไหม เดี๋ยวเราดูว่าตัว poison damage มันทำ damage ให้เราเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปคูณ2นะ เป็น damage ที่เราจะได้จากการซื้อ skill นี้นะ มาดูกัน poison damage ทำ damage เท่าไหร่12 12 12 นะ แล้วเราได้12นะ ไม่เอานะ <laughs> poison damage ทำ damage ได้12แล้วผมไม่เอานะงั้น ผมข้ามเลยแล้วกัน ผมไปดาบคริของผมดีกว่า อันนี้ไม่ซื้อ เกือบละ เกือบละ เกือบมือลั่นละ เจาะโล่นะ ดาบมา สายคริหายไปไหนเนี่ย สายคริมาแล้ว สายคริมา โอเค ก็คือถ้าเราอยากรู้ว่า skill ไหนดีไม่ดีก็ลองเอาเมาส์ชี้นะ เพราะแต่ละตาบางตามันก็ดีนะ ไอ้ skill เนี้ยมันจะดีมากถ้าตานี้ไม่มีโล่นะครับ มันติดโล่พิษมันก็เลยทำ damage ได้ไม่เยอะนะ ตบได้หมดแล้วสบายๆเนี่ยมีคนป้าพิษตนที่เราแพ้ทางนะครับ แล้วดูว่า อ๋อแต่เลือดเราเยอะนะเลือดเรา 4,000 เลือดเยอะจากเวลแล้วก็ ตัว HP Frenzy นี่ครับ แล้วก็นี่ด้วย HP Rampage ด้วย เห็นไหมสายนี้โกเก่งมากเก่งเวอร์วังนะใครจะไปสู้ได้เนี่ย ไม่เอานะ ไม่สนใจนะ ผมซื้อคริก่อนนะครับพอมันขึ้น5ดาวแล้วมันเก่งเวอร์นะครับ ผมจะ ถือเงินไว้นะ100เพื่อเอาดอกเบี้ย10 บาทนะ10 บาทก็เอานะ เดี๋ยวพออันนี้ขึ้น5ดาว แล้วก็อันนี้ขึ้น5ดาวน่าจะไม่มีใครเอาเราลงแล้วนะน่าจะเก่งมาก คือเกมนี้ตัว skill rare 3ดาวยังไม่เก่งเท่า skill ธรรมดา5ดาวเลยนะ ตีจนตายเลยติดโล่มันก็ตีเอาจนตายมันแบบมันน่าเกลียดมากเลยนะ แล้วก็ถ้าเรามี ที่มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ HP อ่ะต่อให้ติดโล่ก็แตกนะครับ ผมไม่ซื้อ เอาซื้อก็ได้ ดีสุดคือ Attack Boost นะครับ Attack Boost 5ดาวมันก่อน ไม่สนใจนะสายเรสไม่เล่นนะ อันนี้3ดาวแล้วมันเก่งขึ้นเวอร์นะเห็นไหมจาก16กลายเป็น32นะ ตอนนี้ค่า cri เรา40เดี๋ยวพอเริ่มเกมมาปุ๊บมันจะบวกอีก32เป็น เท่าไหร่72ป่ะ เวอร์มากเลยครับ เนี่ย72นะค่า cri เรา น่าเกลียดมากนะครับตีน่าจะแทบจะ cri ทุกดอกเลยไหม ชนะเลยเนี่ยเรายังไม่สุดเลยนะครับเราอาจสามารถเล่น snowball ไปอีกได้นะแม้ว่าเขาจะซื้อ item สมมติเขาเปลี่ยน item ชิ้นใหญ่เป็น item ยื้อเลือดนะแล้วเขายืนนานกว่านี้ เราก็ จะขึ้น4ดาวแล้วก็ซื้อ skill mystic เนี่ยยังไม่มี skill mystic สักอันเลยนะครับ ขึ้น4ดาว skill mystic แล้วก็ขึ้น4ดาวสาย cri เอา skill mystic ก็คือจะเก่งไปกว่านี้อีกนะนี่ตาที่19แล้วถ้ามันตาที่ประมาณ20 21เราก็จะสู้ได้อยู่ ก็คือเป็นช่วง power spike peak เลย ก็คือแบบ ใครจะไปสู้มึงได้อะตัวมันเก่งครับอย่างที่บอกมันเป็น S S S นะ 3S เวอร์วังอลังการนะครับ สายดาบว่าโหดแล้วสายครีโหดกว่าเยอะนะครับ ถ้าจะเอามาลงต้องเล่น freeze แบบ1,000 2,000อะแต่ว่าต้นเกม มันจะ freeze จากไหน1,000 2,000มันก็ต้องท้ายเกมใช่ไหมล่ะกว่าจะ freeze เยอะขนาดนั้นที่พอจะห้ามมันได้ มันเวอร์นะครับตัวมันเก่งเกิน แล้วก็เป็นตัวนอก meta ด้วยที่คนไม่ค่อยเล่นนะ ราคาถูกด้วยตัวมันราคาแค่600เพชรแดงเอ้ยไม่ใช่600 300เพชรแดงนะเกมนี้เพชรแดง หายากหน่อยแต่ว่า300นี่หาก็ได้แน่นอน ก็ใครที่ ชอบแนวทางการเล่นตัวนี้ก็ลองซื้อมาดูบางทีมาตัวมันเก่งเหมือนบาง ชื่อขึ้นคิง5แล้ว เนี่ยนี่คือแรงคิง5นะมันยังที่1ชิวๆเลยนะครับ ผมไม่ได้ คิดเยอะอะไรเลยผมเจอผมซื้อเจอผมซื้อเจอผมซื้อเจอดาบเจอคริเจอดาบเจอคริซื้อนะครับ ตัวมันเก่งเวอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเดิน nerf หรือเปล่าเพราะคลิปตัวเองหรือเปล่านะ แต่ถ้าก็อยากให้คนเล่นเยอะๆเวนอมดากเนียสนุกนะครับตัวมันสนุกผม ชอบเล่นเกมนี้เพราะตัวนี้แหละตอนนี้มันสนุกครับ เนี่ยบางตัวมันเก่งแต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะกว่ามันจะเก่งเนี่ยไอตัวเนี้ย Spirit Prince ใช่ไหมเอา Prince ป่ะ Priest ป่ะ Spirit Priest กว่ามันจะเก่ง กว่าจะปั้นได้เงื่อนไขจะครบอะไรเงี้ย เดี๋ยวป้าเนี่ยกว่าจะ ปั้นได้มีไอเนี่ยปีศาจร้าย Divine Warrior อีกตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกันนะ ถ้าผมไม่เจอ เวนอมดากเนียผมเจอ Divine Warrior ผมก็หยิบ Divine Warrior นะปีศาจร้ายเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่อยากให้ รีวิวตัวไหนแนะนำอะไรก็บอกได้นะ มันมีคนดูอยู่ผมก็งงๆเหมือนกันนะผมทำเล่นๆนะ เจอกัน